ครับ ก็สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะครับ อันมื้อนี้เฮาก็สิพามาเบิ่งแปลงหญ้าเนาะครับ ที่คาแต่ปลูกแล้วตะกี้นะครับ ก็คือมีหญ้านรกจักรพรรดินะครับ กับผม กับเนเปียปากช่องนะครับ ครับ อันที่เฮาปลูกนี่เฮาก็จะยกแปลงนะครับ ค่อนข้างสิสูงแน่นะครับ เฮาก็เปิดน้ำใส่เนาะ ครับ สำหรับระยะการปลูกของเฮานะครับ ก็สิกะประมาณเอานะครับ ประมาณจัก 80 เซนเนาะครับ ครับ มันก็สิเป็นแนวนี้นะครับ ก็สิปักแนวเฉียงนะครับ อันนี้หญ้าเฮาสั่งมาแต่กาฬสินธุ์พุ้นล่ะครับ ครับ ก็คือประมาณ 5 มื้อเนาะ กว่าสิมาฮอดนะครับ อยู่พี้ มันก็อบมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เอาไปแช่น้ำอีก ประมาณจักคืนสองคืนครับ ใบมันก็เลยออกจั่งซี้นะครับ ครับ อันที่เฮ็ดว่าเฮ็ดหยังเฮาถึงเฮ็ดร่องนะครับ ก็เพื่อว่าที่เฮาศึกษามานำหลายๆ คนที่เขาเฮ็ดนะครับ ก็คือว่าการยกร่องนะครับ สิมีข้อดีนะครับ ในเรื่องของน้ำท่วมเนาะครับ เพราะอันนี้มันเป็นทุ่งนาเนาะครับ นี่ บริเวณนี้ที่เฮาปลูกมันเป็นทุ่งนาเนาะครับ แล้วก็สองก็คือการบำรุงโคนต้นเนาะครับ เพราะว่าการที่เฮาปลูกประมาณนี้นะครับ ก็คือเวลาเฮาตัดเนาะครับ เฮาก็สิเอาดินข้างเทิงนะครับ มากลบโคนนะครับ มันก็สิแตกออกเรื่อยๆ เนาะครับ ในกรณีที่ว่าเฮาบ่ปลูก ถ้าเฮาปลูกข้างเทิงแม่นบ่ครับ แบบว่าเวลาเฮาสิกลบโคนจั่งซี้มันก็ยากเนาะครับ โคนตามที่เบิ่งๆ หลายๆ คนมา โคนมันก็อาจสิแบบว่าได้ระยะเวลาสั้นนะครับ แต่ถ้าเฮาเฮ็ดแนวนี้มันก็สิได้ตัวโคนนี่ที่นานขึ้นเนาะ เพราะว่าเฮามีดินกลบโคนนะครับ โคนมันก็สิแตกเนาะ ไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าเฮาบำรุงดีครับ สำหรับตอนนี้ระบบน้ำนะครับ เฮาใช้ระบบหดเอานะครับ เปิดใส่ร่องนะครับ เพราะว่ามันอยู่ทุ่งนานี่ มันบ่มีไฟฟ้านะครับ เฮาก็อาศัยการติดปั๊มซัมเมอร์กับโซลาร์เซลล์เนาะครับ แล้วเฮาก็บ่ได้เฮ็ดแท็งก์ เฮาก็เลยอาศัยการเปิดน้ำเอานะครับ ครับ เดี๋ยวถัดไปอีกนะครับ เฮาก็สิปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ก็คือประมาณนั้นนะครับ ครับผม ครับ ก็ปลูก เฮาสั่งท่อนมาประมาณจัก 3,000 ท่อนนะครับ หญ้าหวานอิสราเอล ก็เขาแถมให้ 900 ท่อนนะครับ ก็อยู่สิประมาณไร่กว่าๆ นะครับ หรือสิอาจจะฮอด 2 ไร่ เพราะว่าหญ้าหวานเฮาปลูกประมาณ 1 เมตรนะครับ ห่างกันนะครับ เดี๋ยวเทื่อหน้าเด้อครับ สิพาไปเบิ่งการปลูกหญ้าหวานของเฮานะครับ ครับ มื้อนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ